สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีดูว่าเราติดตามใครบ้างใน Facebook นะครับ วิธีการดูนะครับ ขั้นแรกเข้าไปที่แอป Facebook ของเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงที่ขีดสามขีดมุมขวาบนนี่นะครับ นี่นะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมานะครับ กดที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงรูปฟันเฟืองนี่นะครับ แล้วก็ให้เรากดที่การตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วให้เราเลื่อนลงมาเลยนะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่า เข้าถึงข้อมูลของคุณนะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าถึงข้อมูลของคุณนี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาดูตรงคำว่า การเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ให้เรามากดตรงคำว่า ดูเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับนี่นะครับ คนที่คุณติดตามตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ผู้คนองค์กรหรือธุรกิจนี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นคนที่เรากดติดตามไว้อยู่นะครับ มันก็จะโชว์อยู่ในหน้านี้นะครับสำหรับใครที่ติดตามคนอื่นไว้เยอะๆนะครับ ก็จะโชว์อยู่ในหน้านี้ทั้งหมดเลยครับ อันนี้เป็นเฟซสำรองเลยนะครับ เลยไม่ค่อยมีเยอะนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้ครับ วิธีดูว่าเราติดตามใครบ้างใน Facebook นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ